อะไร พอแล้วเหรอฮะแล้วบอกว่าลองยิ้มก็ชัด เฮ้ย ใคร
คำชมรู้สึกเหมือนกับคำด่ายังไงก็ไม่รู้
มือคือ มือคือ มาดูมือคือ มือคือ มาดู
มาตื้นกลับไปลึก ตื้นนอน 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง ลองดูว่าตื่นมาตอนไหนพี่ดูสดชื่นกว่ากัน
เดี๋ยว
คนทั่วไปเนี่ยควรจะนอน
ในชั่วโมงครึ่งมันเป็นสูงต่ำ
嘿，超酷工具箱肯定能帮上忙的。 <laughs>
นอน 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง ลองดูว่าตื่นมาตอนไหนพี่ชื่นกว่ากัน
เดี๋ยวในชั่วโมงครึ่งมันเป็นสูงต่ำสูงใช่ไหม
ต่ำ ใช่ครับ
จบที่สูงขึ้นที่สูง
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้
ใช่ครับ
ให้มันมาจบที่รอบตื้น
ตื้นพอดีใช่
จงนอนชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงครึ่งไอ้ที่เหลืออย่าไปกักสูงใช่ไหม
ใช่ครับ
จบที่สูงขึ้นที่สูง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้
ใช่
ให้มันมาจบที่รอบตื้น
ตื้นพอดีใช่
จงนอนชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงครึ่ง ไอ้ที่เหลืออย่าไปกัก